เรากำลังเดินทางไปที่นครปฐมครับ ที่ปีแสงอยากไปนะครับ ก็เพราะว่าปีแสงเคยอยู่ในคลิปของคนอื่นเนี่ย แล้วปีแสงอยากไปเห็นหุ่นขี้ผึ้งของ ในหลวง ปีแสงก็เลยอยากไปที่นี่ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับว่า มาครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ
ง่วงครับง่วง
โอ้ง่วงมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ตื่นเต้นอะไรเลยครับ
ยังครับยังครับ เดี๋ยวถึงแล้วถึงน่าจะตื่นเต้น
โอเคครับ โอเค อีกสองนาที ข้างหน้าแล้วครับเห็นไหมทุกคน โอ้ปั่นมาตั้งแต่กรุงเทพมาถึงแล้วครับเมื่อยขามากเลยโอ้ยโอ้ยผมล้อเล่นใครจำปั่นมานะนี่ครับเราถึงแล้วแล้วเราก็ซื้อบัตรเรียบร้อย เราจะมาดูหุ่นขี้ผึ้งนะครับผู้ใหญ่แปดสิบเด็กสี่สิบนะครับมากันได้เลย คุณลุงไม่เข้าไปเหรอคุณใส่หน้ากากอะไรเนี่ยคุณขอดูที่สิโอเคนะครับถ้าเกิดใครมาดูเนี่ยแล้วไม่รู้นะครับเขาก็จะมีนี่ คิว อาร์ code ให้นี่ เขาก็จะมี คิว อาร์ code ให้นะครับนี่แล้วเมื่อกี้ผมไปสแกนมานะครับ นี่เขาก็จะบอกเลย
ชุดบ่อนเบี้ย นักพนันบางคนเล่นการพนันจนเสียเงินเสียทอง
เขาก็จะบอกทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ถ้าเกิดใครมาเนี่ยแล้วไม่รู้ว่า บ่อนเบี้ยคืออะไรก็มาสแกนได้เลยนะคะ อบราฮัมลินคอล์นเป็นผู้ยกเลิกทาสของสหรัฐ ถือว่าเสียงปี่มาจากใคร ใครยังไม่ดูคลิปพระอภัยมณีโซโล่ปี่ รีบไปดูที่ช่องปีแสงคนไทย ถัดมาจากพระอภัยมณีเลยนะครับนี่อันนี้สุนทรภู่นะครับคนที่เป็นคน เขียน เรื่องพระอภัยมณีนะคะเขาคือกวีเอกของโลก อันนี้นะครับคือจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะขี่ช้างชนกันน่าจะเป็นการละเล่นของผู้ใหญ่นะครับหัวล้านชนกัน ก็คือถ้าเกิดดูแล้วเนี่ยเขาอาจจะ หัวชนกันนะครับ โอเค
ไหนดูสิหัวล้าน
ไม่หัวแล้ว หัวแล้ว ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นหุ่นขี้ผึ้ง ของไทยนะครับ ถ้าเกิดใครไปโซนพระมหากษัตริย์นะครับ เขาอาจจะถ่ายรูปให้นะครับ นี่เป็นรูป ระหว่าง รูปของเรากับพระมหากษัตริย์นะครับ ก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จย่านะครับนี่เขาก็จะถ่ายให้เรา ถ้าเกิดใครอยากมาก็มาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย